อย่างคุณพ่อคุณแม่พีเนี่ยก็ใช้เมืองไทยประกันชีวิตอยู่แล้ว ความคุ้มครองก็มีหลากหลายรูปแบบมาก เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ทุกวัยทุก gen จริง ๆ มันอุ่นใจจริง ๆ นะ ตอนเนี้ยพีเองก็เลือกซื้อความคุ้มครองอีกหลายรูปแบบหลายตัวเลยครับผม
เราทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเจอกับปัญหาสุขภาพ ผมว่าการที่เรามีความคุ้มครองสุขภาพเนี่ยมันตอบโจทย์ ผมรู้สึกว่ามันจบอะแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ต้องมานั่ง concern ว่าเราได้หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสุขภาพของเราหรือยัง
คนใน gen เราก็แบบมีความที่อยากจะ success ไฟแรงสูงมาก ซึ่งถ้าเรามีสุขภาพร่างกาย แล้วก็จิตใจที่แข็งแรง มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขค่ะ นิ่มก็มั่นใจในความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
ตัวเราอะมีความสุขกับการทำงานก็จริง แต่สิ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือการดูแลสุขภาพค่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เพียงแค่เลือกที่จะดูแลตัวเองค่ะ ชีวิตก็จะมีความสุขแน่นอนค่ะ
ในมุมมองของสอนนะคะการทำประกันสุขภาพอะค่ะมันถือว่าเป็นการวางแผนสุขภาพของตัวเองอะค่ะมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเป็นการเปย์ให้กับตัวเองแบบหนึ่งค่ะ
ไปว่าการซื้อความคุ้มครองสุขภาพอะค่ะแลกกับการอุ่นใจอะที่เราจะมีคนดูแลเราจะไม่เป็นภาระให้กับคนอื่น เพราะว่าถึงคราวถ้าเกิดเราป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ยเงินเก็บมากแค่ไหนมันก็อาจจะไม่พอใบเลือกตรงนี้แหละ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะเป็นเหมือนกันคือชอบทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลายคนที่บ้างาน hyper เหมือนทิพย์นะคะ ก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องความคุ้มครองสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ปิดความเสี่ยงทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลก่อน เราจะได้ worry free แล้วก็ออกไปทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ
เรา อาชีพเล็กๆ เงินเดือนไม่ได้มาก ก็อยากจะมีหลักประกันให้เขาได้ดูแลสุขภาพให้ทั้งลูกแล้วก็คนในครอบครัว
ครั้งแรกที่เกิดอุบัติเหตุก็มีความรู้สึกวิตกกังวล ติดต่อตัวแทนเสร็จก็โอ้ความกังวลก็โล่งไปเลยครับ คุ้มมากครับกับการจ่ายเบี้ยประกันสำหรับคุ้มครองสุขภาพจากบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ มั่นใจมากครับว่าดีดีมากจริง ๆ ครับ
ดิฉันผ่าตา2 ครั้ง ครั้งแรกข้างขวา อีก3 อาทิตย์ข้างซ้าย เชื่อไหมคะ ประกันเคลมให้ดิฉันทั้งก้อน ลงทุนไม่ได้หายไปไหนค่ะ ลงทุนเพื่อสุขภาพของเราในอนาคต แรงจ่ายเบี้ยประกันมาเลยนะคะ คุ้มครองกันขนาดนี้
ผมพยายามดูแลเรื่องสุขภาพ พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพดี healthy เนี่ยนะครับ แต่ของอย่างนี้เนี่ยเราทุกคนรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยต่อให้เราดูแลตัวเองดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้โชคดีอย่างที่เราหวังไว้ ผมก็ใช้เรื่องของหลักการประกันชีวิต แล้วก็ ประกันสุขภาพเนี่ยเข้ามาช่วยในการบริหารความเสี่ยงและต้นทุนแล้วต้องไม่เป็นภาระนะครับเพราะว่าประกันคือตัวช่วยครับไม่ใช่ตัวที่จะเป็นภาระกับเราครับ
สิ่งแรกที่พยาบาลถามคืออะไรคุณมีประกันหรือเปล่าคะถึงเวลาจ่ายเบี้ยประกันนะพี่เต๋าคิดว่าเนี่ยเหมือนกับเราได้ซื้อของขวัญให้กับตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งอยากให้แนะนำให้ทุกคนที่เรารักซื้อเหอะถ้าไม่ได้เป็นภาระกับคุณ
ตอนนี้มีความรู้สึกเลยนะคะว่าพอเราได้มีความคุ้มครองของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะมันรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยมีคนดูแลเราอะเราจะสามารถเลือกอะไรที่เป็น the best ได้ก่อนด้วยการที่เรามีคนที่ช่วยดูแลเรา
ที่มั่นใจเลือกความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร
ไลฟ์สไตล์แบบไหน
เมืองไทยประกันชีวิต
เข้าใจทุกความต้องการในแบบคุณค่ะ